จ้ะ จ้ะ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ของเฮาจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องมากอกแหม่ว่าแม่ว่าบ่เอาไล่นะเบิ่ง ได้กระตาเต็มกระตาผู้ไทยน้อยเนาะจ้ะ
Work.
เอออันนี้เป็นหน่อไม้ แหนงหน่อไม้ไล่จ้ะบ่ได้ไล่หรอกเบิดฤดูกาลแล้วบัดเนี่ยอันนี้ล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ามาพ้อกับแอ้วนะจ้ะ มื้อนี้กับพาพี่น้องเข้าป่ามาหาเบิ่งอันหน่อไม้ไล่คือเก่าจ้ะเป็นหน่อไม้น้ำหมอกหน้าแล้งเนาะจ้ะ มื้อนี้กับวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเนาะจ้าพศหกเจ็ดจ้ะพี่น้อง มาจ้ะมาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะจ้ะ ว่าเฮาสิได้ไล่บ่เนาะจ้ะ จ้ะพี่น้องเป็นแขนงหั่นจ้ะ ช่วงนี้ก็เริ่มหายากแล้วเนาะจ้ะ อันนี้บ่ได้ปลูกเลยจ้ะ เกิดเองอยู่นำธรรมชาติเนาะจ้ะ มาหาอยู่นำ ตีนภู อยู่นำภูเนาะจ้ะเกิดเอง เออ งามๆเลยจ้ะ ลนอยู่บ่ ลนอยู่บ่ มากอกปลาลุนแล้วจ้ะ เบิ่งจ้ะ ได้ทุ่งบักใหญ่จ้ะพี่น้อง ก็ปลาลุนเนาะจ้ะ อู้แม่ก็ได้ครึ่งกระตาเนาะจ้ะ พากันมาห้าน้องไม่ไรจ้ะ ได้มะกอกครับ เบิ่งจ้ะ เราดินจ้ะ บุ้ยเบิ่ง ดำปิปิ ยังไว้ออกแล้วจ้ะ มาส่งผลกับแม่คือเก่านะจ๊ะมื้อนี้ก็ได้ หน่อไม้เริ่มอึดแล้วจ้ะมันพอได้ไล่เนาะจ้ะมื้อนี้นะ ก็ที่เคยออกก็บ่ออกแล้วนะจ้ะ บ่มีฝนจ้ะพี่น้องเบิ่งขี้ดินรถ แห้งค่ะ วายแล้วเนาะจ้ะเบิดฤดูกาลแล้วปะเนี่ย แต่ว่า หนอที่เข้าออกมาก็อ่อนอยู่นะจ๊ะหนอม่วงๆไม่น้ำมอก ไปจะไปพ่อกันอยู่รถนะจ๊ะไว้เนี่ย มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ของเฮาจ้ะเบิ่งจ้ะพี่น้องมากอกแหม่ว่าแม่ว่าบ่เอาไล่นะเบิ่ง ได้กระตาเต็มกระตาผู้ไทยน้อยนะจ๊ะ
Work.
เออไอ้เป็นหน่อไม้ แน่งหน่อไม้ไล่จ้ะบ่ได้ไล่หรอกเบิดฤดูกาลแล้วปะเนี่ยอันนี้ล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายแล้วจ้ะ จ้ะผลงานของเฮาก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนี่ยกำลังสิปอก แล้วคอยสิเฮ็ดสั่งใส่ถุงให้เนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะจ้าเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
ของเป็น